เบิ่งว่าวกันพุ่นนะ อันนี้ผลิตจากถุงปูนนะคะ เป็นกระดาษอย่างดีห่อปูน เพราะว่ามันต้องแข็งแรงอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้เป็นฝีมือ DIY ของพี่อุกอัง อันนี้ เดี๋ยวเราจะมา เอ้า ทำไมมีพู่ข้างเดียว
เอาใส่ข้างเดียว
เดี๋ยวเราจะมาพาว่าวขึ้นกันนะคะ ไปเลยค่ะ ฝีมืออีหลีเด้ อันพู่เนี่ย เป็นหยังเฮาต้องมีเฮ็ดพู่ข้างเดียว อ๋อ มันเอียงเฮาเลยอันทุ่ม อันถ่วงน้ำหนัก อันไม้ข้างเทิงนั่นแม่นบ่ที่ว่าให้มันดังวื้อวื้อวื้อเนี่ย โอ้ โอเค วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นว่าวกันนะคะ วันนี้ลมดีพี่น้อง โอ้ ข้าวงามคัก กำลังสิได้เกี่ยว รอดจากน้ำท่วมได้จั่งใด พอดีเนาะ นาเจ้าอยู่ไสอุกอัง เตรียมพร้อมเด้อเด้อ กำลังเอิ้นลมให้ ตอนนี้เตรียมเครื่องแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มีการเซตระบบเครื่องบินก่อนนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าตรงไหนที่มันดัง ทำให้ดังนี่ไง เขาเอิ้นอีหยังกับภาษาอีสาน
เปิ้น
เปิ้นบ่ เนี่ย เห็นไหม
เปิ้นพลาสติก
ใช่ ตัวนี้แหละที่ทำให้มันดัง วื้อวือวื้อวือ ไปทางไหน
พูดแล้ว ปลูกไว้ก่อน
โอ้ เขาปลูกไว้ก่อน ตอนนี้เราจะต้องเซตระบบก่อนนะคะ อันนี้เราจะต้องมีการไล่เชือกไปก่อน ก่อนจะปล่อยว่าวเราจะต้องมีการปักหลักก่อนนะคะ นี่คือการเดินเชือก คล้ายๆกับเดินเรือจะต้องมีสมอ ไม่งั้นเดี๋ยวว่าวของเราก็จะขาด มาแล้ว มาแล้วลม ฮะ ลมไม่แรงพี่น้อง ขึ้นแล้ว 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 รอบที่สาม ต้องเรียกลมช่วยเขาด้วย มันจะร้องแบบนั้นพี่น้อง ขึ้นไปแล้ว โอ้ สุดยอด